ก็มาเด้
เอานะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับช่อง Ragnarok กับเกม FC Mobile กันอีกแล้ว ทุกคน คือตอนแรกที่โพสต์ไปในชุมชนว่า เกมต่อไปเป็น My Taking Tom มันนั้นก็เลื่อนอยู่ดี เพราะว่าที่จริงผมก็ไม่ได้สนใจการลงคลิปอะไรขนาดนั้นแบบว่าจัดว่าแบบคลิปต่อไปจะลงอะไรเงี้ย โอ้ ย โอเคเปิดแพ็คนักเตะ ก็ถือว่าได้อยู่นะถึงจะนักเตะไม่ค่อยดีแต่ว่าเอาไปขาย ราคาดี โอ้โหนี่โปรโมชั่นยังไม่หายอีก โปรโมชั่นหน่อยเพียบโอเคไปดูร้านค้าดีกว่าไปรับของรางวัล <coughs> เกมดีเกมดีเกมดี
เจอเกมแบบเกมแบบเกมแบบ
นี่ ทุกคนเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เรามาสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนนี่แพ็คโคตรไม่แฟร์
ยังไม่ไปอีก
แพ็คโคตรไม่แฟร์อีกแล้ว นะ OVR 92ถึง93ใช้ต้อง 15,000 แต่ 93ถึง99 ใช้แค่ 3,000 เอง
เกมไม่ไป
ใช่ โอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า
ว้าวสวยเนาะ
93ถึง95เอ้ย93ถึง99นะทุกคน โอเค
พอนะขอสาธุ99
ใช่ขอให้ได้นักเตะสาธุ99
จะหนีไปเที่ยวแล้วนี่
สาธุ99มาก่อนเปิดแพ็คก็ต้องสาธุ99ก่อนนะทุกคน เอ้าทำไมอ๋ออีกแพ็คหนึ่งอีกแพ็คหนึ่ง มานี่ของจริงวะ สาธุ99สาธุ99ฮ่าฮ่า
แลกกับการฆ่าเขาล่าแมนเป็นสอง
มา สาธุ99ผมใช้นิ้วกลางในการกดเปิดไป ต้องได้ตัวดี บราซิล ตำแหน่งกองกลาง เอื้อตาย
อร่อยดีใจเลย เวน
ใช่ มันขายไม่ได้ด้วยจะว่าตาย ราคาดีแต่ขายไม่ได้
ราคาอะไร
7 ล้าน 9,000โอเคนี่แพ็คฟรี แพ็คฟรีได้แค่นักเตะ70ถึง88ว่าแพ็คฟรีก็อย่างนี้แหละ โอ้โหโคตรเกลือนะเกลือ การันตีเกลืออยู่เลยทุกคน โอเคใช่เกลือของจริง ไหนมีแพ็คอะไรคุ้มๆอีกบ้างวะ เฮ้ย
จะมาดิดมดมดม
อันนี้แพ็คดี ไม่สุ่มดีกว่า เดี๋ยวได้เกลือ
เกือบหมดโชค
ใช่ อัญมณี โอเคต่อไปเราไปที่แลกเปลี่ยน เฮ้ยร้านค้ายังไม่หมดดี ใครมันเปิดเพลงอะไรวะ
ปู ให้บอกปูเปิด
กานาโช
กันโชค ไถนาปูนปูน กันจะพัดกันไถนาปูนปูน
นี่นักเตะอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมันโยก
อังเดซินวา
อังเดสันจีวะ
ในมือเชียโน่มันใช้เยอะนะ งงไม่งง
มือฉันกลายเป็นเลโน่ไปแล้ว
94 197
ตามหมอยหมีนิโก จะไปยายา
หาแรกนักเตะ นี่อันนี้แพ็คคุ้มมากมีทุกวันนะแพ็คนี้มีทุกวันแต่วันหนึ่งแลกได้หนึ่งครั้ง ผมโคตรคุ้มเลย
ก็คือ
นักเตะใช้นักเตะ OVR 70แค่1ตัวได้นักเตะ OVR 80ถึง97 3ตัวนั่นเอง โอ้โคตรคุ้มอ่ะ
โอ้โหมันจะง่ายไปไหนอะเนี่ย เอาหมดแล้วมันจะง่ายจะไปแล้ว
ใช่
แต่ลืมว่า
ดิมาเรีย
ในฟีฟ่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแม่งพัฒนาเร็วมากๆ
ปาโลดิวาร่า
ปาโลดิเอโกเปโลดิเอโก
ดิบาร่ามาแล้ว แพ็คนี้มีอะไรให้บ้าง
หมอยตาหมีนิโก
แพ็คไม่มีอยู่ แพ็คอะไรวะเนี่ย โอ้ ใช้เยอะแบบนี้ต้องดีแน่ๆโอเคแรกเลย
แพ็กอะไร
คือแพ็ค ได้นักเตะระดับ TOTW ระดับทอง2ตัว ใช้ นักเตะถือว่าก็ได้อยู่นะคุ้มอยู่
มันแค่นักเตะเทเวอร์
ยังไม่แลกดีกว่า
มิวแทนคาเบล่าแมน คาเบล่าแมนที่ปลอมตัวมันแอบมิวแทนคาเบล่าแมนสกิบดิ
โอเคไปอัปเกรดทีมดีกว่า ห้องล็อกเกอร์รูปสัญลักษณ์
ห้องฮาร์ดล็อกเกอร์
ยังไงได้รองเท้าสตั๊ดมา
รองเท้าสตัน
สีฟ้าอ่อนแต่ว่า ใช้สีนี้ดีกว่าสีส้ม รองเท้าสตั๊ดโคตรสุดยอด
รองเท้าสตัน
ก็ทีมก็เป็นอาร์เซนอลเหมือนเดิมแหละผมจะไม่มีทางเปลี่ยนทีมเด็ดขาด เพราะอาร์เซนอลนั้นโคตรดี ปาโลดิมาร่า มานี้เปรียบเทียบ อัปเกรด Acceleration Rate
เอ็กซเรย์ชั้นแดง เอ็กซเรย์ชั้น
Hit But
หีอ่างอับ
เอือ คริสเตียนโรเมโร
คริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรน มืโล
ทัก
ท็อก
เบียรี่
เบียเดอร์
<laughs> โอเคเราฝึกนักเตะตัวนี้ที่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยว่าจะเก่งหรือเปล่า นักเตะฟิตปลานะทุกคนนักเตะปลา โอเคอัปเกรดเลย มาคราวนี้ก็
หรือนักเตะแช่เย็นนั่นเอง
<laughs> เปรียบเทียบกับเดอะปอ ก็ฟิตกับเดอะปอไหนดีกว่า
มีแต่คนชื่อแปลกๆ
ใช่ ผมว่าฟีดว่ะทุกคนเดอะปอมันค่อนข้างตกยุค ใช่ไหมใช่เลยฟีดเก่งกว่าแน่นอน เดอะปอไปเลย แช่เย็นเก่งกว่านะ แมลงปอน่ะมันกระจอกมากคือแค่เอา ฟีดแต่ไปแช่เย็นให้แมลงปอตาย จบ นั่นเอง ปาโลดิวาล่า
บาโลเดโก
มาทิอุสนะทุกคน
มาริอุสนาจุ
เอื้อได้ อาคารจิ
อาคาอินุ
เปรียบเทียบ
รำคาญการจีบ
กับคริสเตียนโรเมโร
คริสเตียโนโรนัลโด
ยังไงอาคารจิก็เก่งกว่า ถึงโรเมโรจะ
อาคาอินุ
OVR เยอะกว่า OVR เก่งกว่า แท็บโซบ้าอยู่ดี แท็บวิญญาณบ้า เกมแท็บวิญญาณบ้า
เกมแบบประหยัดต่อไป
มันส่งบอล สภาพร่างกายการตั้งรับ
โอ้ยตายไม่
เกากาดอท กลับไป รายละเอียดโมเมดซาร่า อบูโดบาดาบี้
โดบี้ดาวบ้า
ซาลิบากับอาคารจิอย่างนั้น สองคนนี้มันก็เท่าๆกันแหละซาลิบากับอาคารจิแต่ว่า ดูคุณสมบัติดีกว่า ซาลิบามันหม่งเก่งมากทุกคน เนี่ยอาคารจิมันน้อย เพราะนั้น ผมเลือกซาลิบา ซาลิบามันเก่งมาก แปลว่าตัวเทพซาลิบาเนี่ยมันโคตรหม่ง การเลี้ยงบอล อีดีซาลิบา
ดิเอโก้ซัน จะอยู่กันบ้าง
นี่ทักผู้พิทักษ์นะทุกคน
แต่ว่าฉันชอบล้อว่า
โอเคว่าจัดทีมเสร็จแล้วจัดทีมกันมาอย่างยาวนานโอเคเราพร้อมแข่งกันเว้ย มาดูกันว่ารอบนี้จะเจอใครกันนะ มาจะเจอคนเก่งหรือไม่ บอกว่า EP ที่แล้วเนี่ยแพ้ยับ บอกเลย
EP แล้วถึง EP แรกด้วย
ใช่ โอเคมันปรับสนามได้เลยว่าจะเอาสนามกลางคืนหรือกลางวัน
ชอบกลางคืน
ใช่ แล้วก็มีสนามฝนตก ชาติเอากลางคืนมัน นี่ โอเค เริ่มเลย
ก็ขาดครึ่ง
คริสเตียโนเมโอ
กระจอก
มารอบนี้เจอคนที่มีชื่อว่า1559ทีมเป็นแมนซิตี้ฮะชายเมือง
And good evening on what is a perfect night for football.
อังกฤษเต เดเกเรนาน
The floodlights shining down on the players as we speak.
ภาษา เราเหลือง
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
มา ทีมผม OVR 94 ทีมมัน 93
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
เฮ้ย นี้ได้อยู่
It's Arsenal
มีโอกาส
facing Manchester City.
โอ้ ยวิ่งโอ้
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the
โอ้โอ้ โอ้
เออ
mentality of the players that is key to winning any football game.
โอ้ โอ้
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
แย่งเลย โอ้ยทีมมันมีกันโดกัน กันโดกันนี่
บะหมี่เล่น
อดีตนักเตะทีม ผมนะทีมผมก็เคยมีกันโดกัน
Confident run from Gundogan. But really sticking to their task defensively.
เอ้ยเนี่ยมันแย่งเก่งจังวะ
ไอ้กันเลย
Must take the lead here.
กันแต่ขายได้น้อยมาก
In it goes!
ใช่
ๆแต่ไม่ไปเทียบกับตัวอื่นเพราะว่ากระจอก
That will do nicely for starters. First goal of the game.
มันเก่งจังวะเนี่ย
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
Jesus Navas.
เปดานดิเอ โก้
And the ball back with City now.
โอ้ เฮ้ย
He has teammates around him.
โคตร เก่ง
ฮาบีฮัสติ๊กแมน
โคตรเก่งเลยทีมมันอ่ะ มันเก่งจัง
He takes aim.
มันดีนะดีมัน
Well, the power was there. Not really the placement, however.
EP นี้แพ้ ยับอีกแน่เลย
Goal kick.
อ้ายเกยสวยแล้วเฮ้ยมาแล้วลากบอลเข้ามามาที่อุดจังหวะนี้ไวกิน
Lothar Matthäus. Ollie Watkins.
โอลิวัตกินส่งให้เอือตายโดนแย่ง ส่งให้โดนแย่งนั่นเองมาแย่งกลับแย่งกลับเอือ ตายฟาว
A City free kick forthcoming.
เอ้ามันฟรีคิก
Goretzka.
โกเวตกา
How could he take them on and beat them?
เล่นเกม กากอยู่ เล่นจนเล่นฟีฟ่าโคตรกากเลย
โป้งแย่งบอลเอือ
Vietz.
ตาย
And flag raised, offside.
ล้ำหน้า
Well, that was always going to be offside. He just needed to hold on to the ball that little bit longer.
William Saliba.
ยูบินซาลิ บะ
Okocha has it.
โอคาชาฮาเฟ่ เป็นไงฟาว
And it will be an Arsenal free kick.
แอตโตฟรีคิก
ตัว
Fred.
เล่นฟรีคิกอยู่
ซาร่า
Now Mo Salah.
นาโมซา ร่า
Splendid tackle and a throw-in coming up.
เป็นไง ฟิต
Fred with it. Well, pass after pass, maybe they can chisel an
นี่มัน เชื่อของมัน
เฮ้ยเฮ้ยไวกินเกือบไปแล้วคอมพานี
opportunity. Wirtz.
ไปขึ้นเขาเป็นไง
นี่แย่ง เฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้ ไว้เข้าไปละ
Well, this is far from over. We're going to have 5 minutes of stoppage time. And that is how to beat your opponent.
โอ้ยจังหวะนี้
But a good piece of tidying up.
ฮัก เอื้อตายหมดครึ่งแรก
And there it is, the half-time whistle.
โอ้โหครึ่งแรกมันนำไปก่อนไป 1-0 จะบ้าตาย
Second half underway, with City looking to build upon a positive first half performance.
เอาละครับจังหวะนี้มาทิอุสเข้าไปแย่งเฮ้ยฟิลโฟเดนได้เอือกดผิด
And City get the throw in.
ออก มาวิทไว้
ไว้ขาว
Goretzka.
โอ้โหมันลากบอลเข้าไปมาทิอุสเข้าไป เฮ้ยซาร่า
Joselu.
โอคาชาแย่ง
Ollie Watkins.
โอวิวัตกินส่งให้ฟิลโฟเดน
Foden.
โอ้ยเขาเก่ง
Lothar Matthäus.
ฟิลโฟเดน
Very quick thinking there.
ฮาร่ามาทิอุส โอ
And it took a little nick before it went over the touchline.
้ โฟเดนทำออกแล้วโฟเดน
So a throw in here.
โฟเดน
โอเค
Goretzka.
โฟเดนเอ้ยสุดยอดโอคาชา
Mo Salah. Oh, maybe the equaliser.
โมซาร่า เฮ
And look at that. A goal here for Arsenal, who now have got themselves on terms.
้ สุด ยอดเลยโอลี่ไวกิน ไวกินคนเดียว เท่านั้น
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
MVP บอกเลย MVP ผมบอก เลยไวกินลูกรักผมเนี่ย
He's strong, well-balanced and skillful.
เลยว่าตัวปั้น
That's a top-class finish.
นะจังหวะนี้
Foden.
โอ้โฟเดนทำออกบ่อยนะวะผม ทำออกแล้ว
Out of play, City throw. Leon Goretzka
เอ้ยไวกินอีก
went in strongly to win the ball.
แล้ว โฟเดนโฟเดน
Foden.
โอ้ไอโฟเดน
Well, the ball back with City here.
แต่โฟเดนก็เป็นอีกหนึ่งตัวปั้นนะ เออมันชิ่งมันชิ่ง
Takefusa Kubo.
มันชิ่ง คนทุกคนทุกคนทุกคน
Giving the ball to the opposition that time.
ซาลิบา
Phil Foden.
ฟิลโฟ เดน
This is Salah.
ดิดฟิตซา
ไรสาระ
Foden. And City coming away with it.
Well, Arsenal will probably get one more big
หมอ ยตา ห
เฮ้ย
chance to win this game,
มี
and don't these fans know it?
ทุกคน
Just listen to the noise.
มันแย่ง
And City on the front foot. Can he put them in front?
ไอ้สุด ยอดเว้
Oh, he wasn't ruthless enough in front of goal.
ย
Keeper has it now.
สุดยอด
Fred.
สุดยอด เลยเธอสเต็งเก้น
Okocha has it. Phil Foden now.
เอื้อตายฟิลโฟเดนมึงโดนแย่งบ่อยนะ ประมาทจัดเลยฟิลโฟเดนน่ะ
There will be 3 minutes added on at the end.
ต้องให้ไวกินนี่บอกเลยมาริอุส
Plenty of support here,
ไรเซ่มาริอุส
but a good piece of defending to bring it to an end.
ไวกินแล้วก็ ไงต่อหมด
And there is the referee's whistle for full time.
เวลานะครับ ผลจบ ไปที่เสมอ 1-1
Even Steven here, they can't be separated. We were treated to goals, and Stuart, interested to get your verdict.
Well, Derek, what a good game it was. Plenty of chances, some good attacking play, and a couple of outstanding individual performances. I really enjoyed that one.
ใครชนะ
เสมอ 1-1
แล้วได้คะแนนเท่ากันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันหมดแล้วน่ะ
เออเสมอกัน ปูปีปูปีปูปูปีปูปูปีปู โอเคงั้นเราก็จบคลิปไว้ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ
สั้นๆไม่ยาวมาก
FC